คลิปนี้นะคะจ๋าขอระบายอะไรหน่อยแล้วกันแล้วจ๋าก็เชื่อว่ามีคนจำนวนไม่ใช่น้อยเลย ที่ก็มีความรู้สึกแบบจ๋าที่คิดแบบจ๋าแบบนี้เหมือนกัน วันนี้นะคะพูดตรงๆว่ามันเป็นวันที่จ๋าดูข่าวแล้วรู้สึกว่าจิตตกมากจ๋าและครอบครัวรู้สึกว่าแบบ มันเหมือนแบบพอเราดูข่าวมาแล้วเราไม่รู้ที่จะทำตัวยังไงอะไม่รู้ที่จะวางตัวยังไง ไม่รู้ที่จะแบบเอ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับเราตอนเนี้ย คือข่าวที่แมทธิวเขาออกมาบอกว่าเขาเป็นโควิด แล้ว มันกลายเป็นว่าเฮ้ยเราไม่ใช่แค่แมทธิวนะคะ คนอะไรนะนักมวยก็เป็น แล้วก็มีคนผุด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 ขึ้นมาแบบ บอกคนนี้เป็นคน คือตอนนี้มันกลายเป็นว่า แล้วไหนบอกว่าควบคุมได้ แล้วไหนบอกว่ามัน70คนเท่านั้นที่เป็น คือตอนนี้ บ้านจ๋าค่ะ มีความรู้สึกว่าแบบจ๋าไม่รู้สึกถึงความ
ปลอดภัย
จริงๆ ส่วนตัวแล้วนะ บ้านจ๋าป้องกันอยู่แล้วใส่แมสล้างมือหรืออะไรยังไงก็ตาม แต่พอออกไปข้างนอกอ่ะ
ไม่มีความมั่นใจ
คือก็ยังมีคนอยู่กลุ่มหนึ่งที่ยังคงแบบว่าชิล ยังคงแบบไม่ใส่แมสยังคงออกไปเจอผู้คนในที่แออัดยังคงแบบว่า ไปแบบ เที่ยวผับหรือไปคือใช้ชีวิตปกติอะทั้งที่จริงๆเชื้อมันไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อะอย่างข่าวของกรณีที่แบบในผับที่เจอเชื้อ11คนนะคะเอาจริงมากข่าวนี้นะบอกแค่ว่าจ๋าได้สาระจากข่าวนี้นะคะแค่รู้ว่ามีคนติดเชื้อจากการไปเที่ยวผับแค่11คนแต่จ๋าไม่รู้เลยว่าผับนั้นนะคือผับที่ไหนไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่ามันคือที่ไหนอะไรยังไงแล้ว11คนเนี้ยไปสถานที่ไหนมาบ้างพบเจอผู้คนใครบ้าง คราวนี้กลายเป็นว่าสถานที่ที่เขาไปอ่ะแล้วคนที่เขาเจออ่ะก็ไม่สามารถที่จะระวังตัวเองหรือกักกันตัวเองได้เลยในเมื่อมันเป็นแบบนี้ปุ๊บสิ่งที่เกิดขึ้นคืออะไรเชื้อมันก็ไปถึงไหนแล้วก็ไม่รู้อ่ะ
ขอเถอะ
แล้วบอกว่ามันคือแค่เฟส2อ่ะ นี่มันเฟส2จริงๆเหรอจะถามจริง ยังคงบอกว่ามันคือเฟส2อีกเหรอ มันไม่ใช่เวลาที่จะมากลัวเสียหน้ากันแล้ว มันไม่ใช่ว่าแบบจะกลัวเสียผลประโยชน์หรืออะไรได้แล้วต่อให้คุณไม่แก้ไขปัญหาวันนี้ ในวันหน้าคุณก็ต้องแก้มันอยู่ดี คุณไม่มีทางปิดบังอย่างเงี้ยไปได้ตลอดหรอกถูกปะ ตอนนี้ประชาชนนะคะยังมีคนบางคนที่เขาไม่ได้รู้ข้อมูล คุณบอกว่าให้ไว้วางใจอ่ะให้เชื่อมั่นให้เชื่อมั่นอะไร ขนาดแมทธิวออกมาบอกว่าตัวเองเป็นโควิดยังโดนขู่เลยว่าผิดพรบคอม สิ่งที่คุณต้องทำคุณต้องออกมาชื่นชม ว่าเป็นตัวอย่างที่ดี ออกมายอมรับออกมาให้ความรู้สิว่าโลกนี้มันไม่ใช่โลกที่น่ารังเกียจ
แต่แมทธิวก็ไปตรวจมาแล้วว่าโควิดนะ
เนี่ย แมทธิวเขาก็ออกมาแล้วเขาเป็นโควิดแล้วยังไงคุณออกมาขอโทษเขาไหมล่ะ ถูกไหม
ทำอย่างนี้แล้วใครจะกล้า
ถูกการที่คุณทำแบบนี้มันทำให้กลายเป็นว่าคนที่เขามีอาการไอหรือว่ามีอาการต่างๆเนี่ยเขาไม่กล้าไปตรวจ
เขาต้อง ติด ไม่กล้าบอกใคร
ถูกพอบอกใครก็กลายเป็นโดนผิดพรบคอม
กลายเป็นโรคน่ารังเกียจไปซะ
ใช่ มันกลายเป็นการแก้ปัญหาที่ผิดอ่ะคือตอนนี้มันกลายเป็นอะไรไปแล้วอ่ะ ถูกปะ
สร้างความเชื่อใจประชาชนหน่อยมั่นใจหน่อย
ใช่ค่ะและตอนนี้นะจะบอกให้ สิ่งที่น่าเป็นห่วงอย่างหนึ่งนะประเทศบ้านเราอะประเทศไทยอะ ตรวจพบคนติดเชื้อ70คนคุณลองคิดดูนะประเทศที่เขาเจริญแล้วอะอย่างเกาหลีญี่ปุ่นประเทศจีนอเมริกาอิตาลีเขามีเชื้อยอดคนติดเชื้อพุ่งทะยานไปมากกว่าเราอะ มันเป็นเพราะว่าบ้านเราอะจัดการดีหรือมันเป็นเพราะบ้านเราอะไม่มีใครมีเงินไปตรวจ ถูกไหม
ค่าตรวจ 7,000
ถูก พวกใครบอก 7,000 9,000 พวกจ๋านะ มีน้ำมูก จิตตกเลยค่ะจะไปตรวจ มีน้ำมูกและมีอาการไอ เฮ้ยไม่ได้เราต้องไปตรวจพอเราไปถามตรวจคุณเชื่อไหมค่าตรวจเป็นหมื่น ขนาดตัวจ๋าเองอ่ะจ๋ามีตังค์จ๋ามีรู้สึกว่ามันแพงเลยเอาจริง แล้วคุณลองคิดดูว่าคนที่เขาไม่มีตังค์อ่ะ คนที่เขาไม่มีกำลังทรัพย์อ่ะบางคนน่ะป่วยอ่ะอย่าว่าจะแบบจะไปตรวจโควิดเป็นหมื่นเลยไปหาหมออ่ะหลักร้อยหลักพันยังไม่มีเลย เพราะฉะนั้นแล้วเอาจริงๆป่ะเรื่องนี้นะคะจ๋าบอกเลยว่าจ๋าไม่ยุ่งเรื่องการเมืองนะลบเรื่องการเมืองออกไปก่อนตอนนี้มันคือการแก้ปัญหาไวรัสระดับโลกแล้ว กรมอนามัยโลกนะคะบอกว่าไวรัสโควิดมันคือเชื้อระบาดระดับโลกแล้วนะเพราะฉะนั้นแล้วไทยต้อง active มากกว่านี้แล้วคุณต้องรอให้ยอดผู้ เชื้อมันกระจายไปเป็นหมื่นก่อนเนาะถูกปะ เอาจริงปะ เอางบอะที่จะแจกประชาชนอะ
ไปตั้งวอลลุ่ม
คนละ 2,000 บาทนั่นน่ะงบตั้งกี่แสนล้าน คุณเอามาทำเลยเขาเรียกว่าอะไรนะวอลลุ่ม
อืม
หรือศูนย์สาธารณสุขอะไรสำหรับตรวจโดยเฉพาะเลย
กักกันเลย
แบ่งเลยทำเลย คิดง่ายๆนะสำหรับคนที่เขาไม่มีกำลังทรัพย์นะไปหาหมอ30 บาท ถ้าจะตรวจฟรีต้องเป็นบุคคลที่ ไปทำงานเจอต่างชาติเท่านั้นหรือจะต้องเป็นสถานที่ที่ต่างประเทศเท่านั้น มันไม่ใช่แล้วตอนนี้มันกลายเป็นใครก็ติด ต่อกันแล้วอะ อย่างคุณลุงที่เขาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่นแล้วติดหลานอะมันกลายเป็นติดต่อ ติดกันอย่างนี้แล้วนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องช่วยกันแล้ว แก้ไขปัญหาตรงนี้ได้แล้ว
ไหว้ละ
จ๋าไหว้เลย จริงๆจ๋าไหว้เลย บ้านจ๋ามีแต่เด็กกับคนแก่คนป่วย ถ้าติดมาคือตายเลยไม่ทันได้รักษาหรอกเอาจริง แล้วคุณลองคิดดูดิ บ้านจ๋าป้องกันอยู่แล้ว แต่ใครหลายๆคนที่เขาไม่มีแม้กระทั่งโอกาสที่จะรู้ข้อมูลจริง ไม่มีโอกาสที่จะรู้เลยด้วยซ้ำว่าไอ้โควิดหรือว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออันตรายขนาดไหนมันไปถึงไหนแล้ว คุณมัวแต่แบบว่าปิดข้อมูลความจริงอยู่หรือเรื่องจริงมันเป็นยังไงคือจ๋าก็ไม่รู้ด้วยซ้ำที่แบบว่ามีคนบอกว่าคนต่างจังหวัดเป็นตั้งเยอะตั้งแยะแต่มันไม่เป็นข่าวอันนี้จ๋าก็ไม่รู้นะว่าจริงไม่จริง แต่ที่รู้หลังจากการที่แมทธิวออกมาแบบนี้ปุ๊บมันเลยทำให้จ๋ารู้สึกว่าเฮ้ย คุณต้องออกไปชื่นชมเขาด้วยซ้ำมากกว่ามาด่าเขาแบบนี้ มากกว่ามาขู่เขาแบบนี้เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้น ฝากไว้ด้วย การที่จ๋าพูดวันนี้นะคะจ๋าไม่ได้แบบโอ๊ยจ๋าจะมึงไปแก้ไขเอง อันเนี้ยจ๋าพูดในฐานะประชาชนคนหนึ่ง ที่ต้องการรู้ความจริงทุกอย่าง และต้องการให้ทุกคนมาช่วยเหลือกันด้วย ที่ต้องการให้รู้ที่ต้องการให้มาช่วยเหลือประชาชนจริง ๆ ด้วย ให้ข้อมูลที่แท้จริง ว่าโควิดนู่นนี่นั่นมันคืออะไร เอาความน่ากลัวให้ทุกคนต้องเฝ้าระวังเลย 2. บอกข้อมูลความจริง ใครที่ติดเชื้อใครบ้างไปสถานที่ไหนมาบ้างเจอผู้คนคนไหนบ้าง เขาจะได้เฝ้าระวังตัว เขาจะได้ช่วยกันเฝ้าระวังตัว 3. ถ้ามีงบทำตรงนี้เลย มันจะได้แบบไปตรวจกัน ใครเป็นช่วยกักกัน ใครไม่เป็นก็ถือว่ารอดไป มันจะได้ช่วยกันหยุดแพร่กระจายไวรัสนี้ได้สักทีนึง นะ วันนี้คือหัวเสียมาก แล้วจ๋าก็เชื่อใครหลายๆคนนี่คือจิตตกมากวันนี้ ฝากไว้ด้วยนะคะ ถ้าบอกว่าให้เชื่อมั่น พิสูจน์ให้เราเห็นหน่อย ว่าคุณอะทำให้เราเห็นจริงว่าคุณอะมันน่าเชื่อมั่นขนาดไหน ฝากไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ